โอเคครับทุกคน มาพี่น้อง หนึ่งเมษายนนะครับ หนึ่งเมษายนนะครับทุกคนหนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ ประจำงวดนี้นะครับประจำงวดนี้มักเลขสองพี่น้องนะครับ ประจำงวดนี้มักเลขสองนะครับ ชอบเลขสองมีใครชอบเหมือนผมไหม มีใครมาคือผมบ่พี่น้องนะครับชอบเลขสองนะครับนะ หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่นะครับ วันสองนะครับถ้าใครได้สองบ่ว่าจะเป็นสอง สองอย่างก็ตามนะครับพี่น้องสองอย่างก็ตามนะครับสอง สองหกสองอย่างติดอย่างมานะครับเก็บไว้ก่อนนะครับเลขสองเก็บไว้ก่อนนะพี่น้องนะครับนะ สำหรับตัวผมนะครับมักเลขสองพี่น้องนะครับนะใครชอบบ้างพิมพ์มานะครับใครชอบบ้างพิมพ์มานะครับนะ งวดนี้นะครับฟันสองพี่น้อง นะครับสำหรับใครที่มักนะครับมักสองไล่ไม้ผมเบิ่งแน่ <laughs> นะครับ ชอบสองอะไรบ้างทุกคนนะครับ นะชอบสองอะไรบ้างพิมพ์มาหน่อยทุกคนนะครับพิมพ์มาหน่อยสองอย่างแน่นะครับมีบอมีบอนะครับ นะ อ่า นะครับอ่าตัวแรกนะครับตัวแรกนะทุกคน อ่ะ นี่นะครับทุกคน ตัวแรกเก้าสองสองเก้านะครับตัวแรกเก้าสองสองเก้านะครับ ใครหลายๆคนนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่ติดตามผมอยู่นะครับผมนะเก้าสองผมให้ไปแล้วก่อนหน้านั้นนะครับผมนะ เก้า ชอบมากๆค่ะสองเก้า เก้าสองนะครับโอ้เป๊ะเลยนะครับเป๊ะเลยนะครับสองเก้าเก้าสองผมก็มาคือกันนะครับพี่น้อง นะครับ สองเก้าเก้าสองนะครับผมนะสองเก้าเก้าสองนะครับมากเลขสองพี่น้องงวดนี้มากเลขสองนะครับใครที่ ใครที่ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับเลื่อนผ่านได้นะครับเลื่อนผ่านได้สำหรับใครที่ชอบแคปไว้นะครับสำหรับใครที่ชอบแคปไว้เผื่อได้เลข เลขสองมานะครับเพื่อได้เลขติดเลขสองมานะครับจะได้เลือกถือนะครับว่าควรเล่นเลขใดนะครับนะก็ ตามโชคตามดวงคือกันแหละพี่น้องเนาะนะครับ อ่า นะครับอ่าเลขต่อไปนะครับสองสอง นะครับ สองเจ็ดนะครับทุกคน นะครับคือสองเจ็ดนะครับผมนะเก้าสองสองเจ็ดพี่น้อง เก้าสองสองเจ็ดนะครับผมนะ นะครับเก้าสองสองเจ็ดนะครับ อ่าโอ้มากหลายเลยนะครับ เก้าสองนะครับเก้าสองสองเก้านะครับเก้าสองสองเก้าถ้าได้เลขติดเลขสองมา เด้อพี่น้องคันได้เลขติดเลขสองมานะครับ จัดเลยพี่น้องนะครับ อ่าต่อไปนะครับต่อไปนะ ตัวเจาะ ตัวสุดท้ายนะครับสองสี่สี่สองนะครับสองสี่สี่สองนะครับ ฟันสอง นะครับฟันสองตัวเจาะเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับสำหรับเลขฟันสองนะครับผมนะ สำหรับสำหรับผู้ใดที่ติดตามผมมาโดนพี่น้องนะครับ มัดเดียวสิเป็นตัว เอื้อนไปบ่ได้นะครับจะเป็น สิเป็นตัวเอื้อนไปบ่ได้นะครับนะ จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นะครับทุกคน สิเป็นตัวใดไปบ่ได้นะครับยกเว้นตัวนี้นะครับ ยกเว้นตัวนี้พี่น้อง ผมบอกไว้โดนแล้วนะครับ นะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับหมัดเดียวนะครับมากอีหลีพี่น้องอันนี้บ่ผมโมโหนะผมโมโหนะครับผมไม่รู้สำหรับทุกคนจะคิดยังไงนะครับแต่สำหรับผมนะครับ เก้าห้าห้าเก้าหมัดเดียวนะครับชอบตัวนี้ละมักตัวนี้ละพี่น้องนะครับมักตัวนี้ละ แล้วผมก็หาจังไดก็หาบ่พอหายากหาซ่าให้นะครับหาเก้าเก้า หายากอีหลีพี่น้องนะครับหาเก้าเก้าหานะครับ นะต่อไปเลขสามตัวนะทุกคนต่อไปเลขสามตัวนะครับต่อไปเลขสามตัว คือตัวนี้นะครับผมนะอ่ะใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลย นะครับ ตัวแดงห้าเก้าเก้าห้านะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้หน่อยทุกคนใครที่เห็นแล้วแคปไว้หน่อยใครที่ไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้นะครับ นะไม่ชอบไม่เป็นไรเลื่อนผ่านได้นะครับผมนะ อ่ะ เลขสามตัวแปดสองห้านะครับตัดเล่นได้ตัดนะงวดนี้ฟันสองด้วยพี่น้องงวดนี้ฟันสองนะครับเก้าสองสองเจ็ดสองสี่นะครับหมัดเดียวห้าเก้านะครับเลขสามตัวแปดสองห้านะครับใครที่เห็นแล้วแคปไว้เลยนะครับขอเพียงคำเดียวขอคำว่าขอบคุณแค่นั้นนะครับทุกคน